สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ พ้อ บ่แน่ใจนะครับเนาะ แม่นหมอนรองนกกระแตแวดบ่นะครับเนาะ ผมได้สังเกตมานี่ประมาณช่วงหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้ผมจะวางหม่องเก่านะครับเนาะ ครับ นกมันบินขึ้นลงอยู่แถวนี้นะครับเนาะ ป่าบักหุ่งนี่ครับ ส่วนเสียงก็ฮ้องอยู่นะครับเนาะ ส่วนที่เพิ่นฮ้องอยู่บริเวณนี้นะครับเนาะ มีลูกนะครับเนาะ ลูกของนกกระแตแวดนะครับเนาะ นกกระแตแวด นี่ครับ อยู่ในพงหญ้านะครับเนาะ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่นะครับ ซึ่งแม่เพิ่นได้ฮ้องอยู่นี่ครับ นี่ครับ นกกระแตแวดนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกนะครับเนาะ ครับ เบิ่งดีๆนะครับเนาะ จะเห็นว่าเป็นโตนกกระแตแวดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ลูกนกกระแตแวดนะครับเนาะ นี่ครับ ซึ่งแม่เพิ่นได้ฮ้องอยู่นี่นะครับเนาะ ฮ้องหาลูกนะครับเนาะ นี่ครับ นกกระแตแวดครับ อยู่แบบบ่ติงเลยนะครับเนาะ อยู่แบบนิ่งๆครับ บ่ติง บ่ขยับเขยื้อนครับ นี่ครับ จะบ่ซูมกล้องครับเนาะ อันนี้เอากล้องเข้ามาใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนขาครับเนาะ เป็นขา เป็นตัว เป็นหัวครับ นี่ครับ ตาแป๋วๆเลยนะครับเนาะ นกกระแตแวดครับ บ่แน่ใจนะครับเนาะ ว่าจะมีหลายตัวบ่ครับ อาจจะอยู่บริเวณนี้เนาะ อาจจะลี้ๆอยู่ก็ได้นะครับเนาะ หลบคนครับเนาะ หลบคน หลบๆซ่อนๆอยู่แถวนี้นะครับ ส่วนนี้ หินตัวนี้เนาะ เหมือนหินรองหนุนของนกกระแตแวดครับ คล้ายๆคลึงนะครับเนาะ เพราะว่าผมได้ นู่นครับ มองมาตางนู้นครับ ไกลๆพุ่นครับ นู่นครับ มองหัวไกลๆพุ่นเลยนะครับเนาะ ผมนี่มองมา เห็นนกกระแตแวดเนาะครับเนาะ ซึ่งได้เอาศพเนาะครับเนาะ เคลียร์ก้อนหินก้อนนี้แหละครับ บ่ฮู้ว่า เป็นหมอน หมุนนอนของนกกระแตแวดบ่เนาะครับเนาะนี่ครับย้อนแสงนะครับเนาะ นี่ครับ บ่แน่ใจนะครับเนาะ จะบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ครับ เห็นนกกระแตแวดเนาะครับเนาะเอา ศพเนาะครับหรือปากนะครับ เห็นเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่นะครับเนาะ ผมก็ได้มองมาแตะพุ่นครับ ประมาณ น่าจะประมาณ80กว่าเมตรอยู่หรอกครับ ความห่างเนาะครับเนาะความไกลซึ่งผมได้แล่นมาเบิ่งครับ แล้วก็ พอหินก้อนนี้ครับ แล้วก็ลูกเนาะครับเนาะ ลูกนกกระแตแวดครับ หินนี่เดี๋ยวผมจะ เอาไว้หมองเก่านะครับเนาะบ่แน่ใจว่าเป็นหมอนรองของ นกกระแตแวดบ่นะครับเนาะซึ่งผมมองมาเนาะครับเนาะซูมกล้องบ่ถึงครับ เห็นเพิ่นเอาศพนี่แหละครับเอาศพเอาปากครับเคลียร์ครับ หินก้อนนี้นะครับเนาะ ก็บ่แน่ใจครับต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเนาะซึ่งเพิ่นได้มีลูกนะครับอยู่นี่ครับ นกกระแตแวดนะครับเนาะ นี่เสียงฮ้องอยู่ครับเนาะ ครับ เสียง พออะไรกับแม่ของนกกระแตแวดครับ น่าจะนะครับเนาะ นี่ครับ หินรองหนุนของนกกระแตแวดครับบ่แน่ใจนะครับตัวนี้นะครับเนาะ ครับสุดท้ายผมยังหลายเนาะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปแลนด์พาเลาะนี้นะครับขอบคุณครับ